รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้อำนวยการสถานศึกษา เพื่อประกอบการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน และประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่ 2 30 เมษายน 2567 ถึง 1 ตุลาคม 2567 ของนายเอกชัย วรรณทอง โรงเรียนส่องดาววิทยาคม อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียน 731 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา 34 คน บริหารงานโดยนายเอกชัย วรรณทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษา และรองผู้อำนวยการสถานศึกษานางสาวสิริพรใจหลัก นายเอกชัย วรรณทอง อายุ 53 ปี อายุราชการ 29 ปี วุฒิการศึกษาศึกษาศาสตร์ มหาบัณฑิต การบริหารการศึกษาปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่ 1 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ข้อ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนริเริ่มพัฒนาจัดทำมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนที่สามารถพัฒนาผู้เรียนทางด้านร่างกายจิตใจปัญญา และสังคมคุณลักษณะอันพึงประสงค์สุขภาวะ หรือความเป็นอยู่ของผู้เรียนครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการประเมินความต้องการจำเป็นของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้องมีกระบวนการดำเนินงานที่ถูกต้อง และมีผู้ที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนมุ่งผลลัพธ์ outcomes ของงานโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 1.2 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีความทันสมัยสอดคล้องกับความต้องการและบริบทของผู้เรียน และท้องถิ่นโดยมีหลักสูตรวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ศิลป์ธุรกิจมีการทำ MOU กับคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร มีการจ้างครูเจ้าของภาษาทั้งภาษาอังกฤษภาษาจีน และมีการนำเอกลักษณ์ของอำเภอบูรณาการเข้ากับหลักสูตรเผยแพร่สู่ชุมชนได้ ซึ่งผู้บริหารครูผู้ปกครองและชุมชนมีส่วนร่วมในการริเริ่มพัฒนา และจัดทำหลักสูตรสถานศึกษามีองค์ประกอบ ถูกต้องครบถ้วน 1.3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน ริเริ่มพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญเป็นโรงเรียนนำร่องในการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning สนับสนุนอบรมพัฒนาการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ตาม WPA การอบรมการจัดกิจกรรมที่เอื้อต่อการบ่มเพาะคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง เพื่อพัฒนาสถานศึกษาพอเพียง เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา 1.4 การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ สนับสนุนการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ตรงตามที่หลักสูตรกำหนดดำเนินการสร้างห้องเรียนคุณภาพที่มีจออัจฉริยะพร้อมระบบเสียงที่ชัดเจนให้แก่ครูและนักเรียน เพื่อสามารถใช้สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษาบรรลุตามวัตถุประสงค์ 1.5 การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา มีระบบการนิเทศทางการศึกษาภาคเรียนละ2ครั้ง และมีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง 1.6 การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โดยใช้กระบวนการการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย เพื่อพัฒนาการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพส่งเสริมการพัฒนาทางวิชาชีพครู PLC เพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ และจัดทำวิจัยในชั้นเรียนนำผลไปใช้แก้ไขปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอ ข้อ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบ ข้อบังคับนโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โดยประกาศนโยบายการบริหารทรัพยากรบุคคลของโรงเรียนส่องดาววิทยาคม มีแผนการป้องกันการทุจริต 2.2 การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนออนไลน์ที่สามารถเข้าถึงสารสนเทศได้ทั้งครูนักเรียนและผู้ปกครองมีแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียนประชุมชี้แจงบุคลากรมอบหมายงาน มีกรรมการนักเรียนเครือข่ายผู้ปกครองติดตาม และประเมินผลรายงานผลการดำเนินการและนำผลไปปรับปรุง 2.3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการสนับสนุนจัดหาทุนการศึกษาต่างๆ ให้กับนักเรียนที่ขาดโอกาส มีนโยบายติดตามนักเรียนในกลุ่มเสี่ยงที่มีการหยุดเรียนนานเกิน 7 วันโดยใช้แบบบค15 และมีนโยบายเสนอแนวทางการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับสภาพนักเรียนที่ไม่สามารถมาโรงเรียนได้ โดยการทำ MOU ระหว่างผู้เรียนที่ไม่สามารถมาเรียนตามระบบได้กับโรงเรียน และนักเรียนที่มีความเสี่ยง หรือมีปัญหาทางการเรียนรู้ทางโรงเรียน ได้ขอความอนุเคราะห์นักจิตวิทยาจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนครให้มาติดตาม ข้อ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 การกำหนดนโยบายกลยุทธ์การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร มีนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุกในการริเริ่มพัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียน โดยใช้กระบวนการบริหารโรงเรียนเชิงระบบ SDW DARAPHAT Model 3.2 การบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา ผู้บริหารครูและนักเรียนดำเนินชีวิตด้วยความมีวินัยพอเพียง และรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเองด้วยการน้อมนำศาสตร์พระราชาไปประยุกต์ใช้สถานศึกษา มีกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก และฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่หลากหลายทำงานเป็นทีมร่วมคิดร่วมทำร่วมรับความสำเร็จด้วยกัน ข้อ 4 ด้านการบริหารงานชุมนุมและเครือข่าย 4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ สร้างความร่วมมือกับผู้เรียนครูคณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองผู้ที่เกี่ยวข้องชุมชนและเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนเช่นการทำ MOU ร่วมกับโรงเรียนนิคมน้ำอูน 4.2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสาสนับสนุนให้นักเรียนทำกิจกรรมร่วมกับชุมชนนักเรียนแกนนำไปจัดกิจกรรมให้ความรู้ในเรื่องการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงกับโรงเรียนเครือข่าย ข้อ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.1 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เช่นผ่านการอบรมโครงการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษสำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษาตามกรอบมาตรฐานความสามารถทางภาษาอังกฤษ CEFR และแบบทดสอบวัดระดับทักษะภาษาอังกฤษ Placement Test ระดับ A1 และ A2 5.2 การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา การนำนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันพากย์เสียงภาษาจีน ผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้าย ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1กิจกรรมภาพยนตร์สั้นโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท.และการแข่งขันภายในโรงเรียน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการพัฒนาความสามารถของผู้เรียนในเชิงประจักษ์ ตอนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่องการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายเพื่อเพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา โดยมีผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ 1. ผู้เรียนได้รับการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายเกิดความเสมอภาคทางการศึกษา 100% 2. ผู้เรียนได้รับการจัดการเรียนรู้ที่มีคุณภาพมากขึ้น มีการจัดรูปแบบที่เหมาะสมต่อนักเรียนแต่ละคน 100% 3. นักเรียนกลุ่มที่ขาดโอกาสได้รับการดูแล 90% เชิงคุณภาพได้รูปแบบการพัฒนาผู้เรียนให้เกิดคุณภาพในทุกกลุ่ม องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษาตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ผลงานที่เป็นแบบอย่างที่เกิดจากการบริหารจัดการโดยการร่วมมือกันระหว่างผู้อำนวยการสถานศึกษารองผู้อำนวยการและฝ่ายบริหารโรงเรียนส่องดาววิทยาคมทั้งผลงานที่เกิดกับนักเรียน ผลงานที่เกิดกับครู ผลงานที่เกิดกับผู้บริหารสถานศึกษา และผลงานที่เกิดกับโรงเรียนจนเป็นเชิงประจักษ์และสร้างความเชื่อมั่นในการบริหารงานต่อผู้ปกครองชุมชนนักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษาต่อไปตลอดจนได้รับรางวัลเป็นเชิงประจักษ์ องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ายึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศมีความซื่อสัตย์สุจริตมีจิตสำนึกที่ดีมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และต่อผู้เกี่ยวข้องในฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษามีความกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรมมีจิตอาสามุ่งประโยชน์ส่วนรวมมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีและรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาและเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์คำนึงถึงสิทธิเด็กยอมรับความแตกต่างของบุคคล ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพและมีวินัยและการรักษาวินัย ทั้งนี้ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินที่ให้การประเมินและชี้แนะแนวทางการพัฒนาการศึกษาร่วมกันในครั้งนี้ขอขอบคุณครับ